บทที่ หกร้อยเก้าสิบ คนอื่นๆได้ยิน ก็ไม่มีใครเผยสีหน้าสับสนอลหม่านออกมา ดูแล้วแต่ละคนล้วนเข้าใจว่า นักรบอาคมพวกนี้กล้าแค่ใช้เขตอาคมหวงห้ามกักพวกเขา นั่นหมายความว่าพวกเขามีนักรบอาคมระดับสูงอยู่ที่นี่ไม่มากนัก มิเช่นนั้นคงทะลักเข้ามาแล้ว ทว่าพวกเขาก็ไม่อาจยอมให้ถูกกักเอาไว้นานนัก เมื่อกองทัพของคนมู่หลานมาถึง นั่นก็จะยิ่งยุ่งยากไปกันใหญ่ ด้วยเหตุนี้บนร่างของฮูหยินชราและพวก จึงทยอยกันเปล่งแสงวิบวับออกมา แต่ละคนล้วนสำแดงความสามารถออกมาโดยมิได้ปกปิดอีก และเริ่มโจมตีไปยังเขตหวงห้ามทั้งสี่ทิศ หานลี่เองก็ดีดนิ้วไปตามอำเภอใจครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพลันมีลำแสงสีเขียวสามสายพุ่งออกมาจากมือ ขยายใหญ่ขึ้นกลางอากาศ ชั่วพริบตาก็กลายเป็นสายรุ้งอันน่าตกตะลึงสีเขียวสามสาย พุ่งไปหาทรายสีเหลืองที่หมุนวนอยู่ ซึ่งอยู่ใกล้ออกไปไม่มากนัก ระลอกน้ำชั้นหนึ่งหมุนวน ปรากฏขึ้นภายใต้การโจมตีของทุกคน จากนั้นลำแสงสีเหลืองพลันสมางวาบ เขตหวงห้ามถูกทุกคนโจมตี ราวกับเป็นกระดาษบางอย่างแรงนั้น ฉีกขาดอย่างง่ายดาย เห็นว่าลงมือได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ คนอื่นๆพลันตกตะลึงเล็กน้อย หานลี่เห็นเช่นนั้นกลับกลายเป็นสายรุ้งอันน่าตกตะลึงสายหนึ่ง ด้วยใบหน้าที่ไม่เปลี่ยนสี และพุ่งออกไปตรงช่องโหว่ เขตหวงห้ามที่วางอย่างรีบร้อนจะมีอานุภาพสักเท่าไหร่กัน ถูกพวกเขาโจมตีก็ทลายลง เป็นเรื่องที่ปกตินัก ไม่มีอะไรให้ต้องลังเลใจ เมื่อเห็นการกระทำที่ตรงไปตรงมาของหานลี่ หลังจากที่ตัวประหลาดเฒ่าคนอื่น ตกตะลึงแล้วก็เข้าใจทันที และรีบหนีออกไปเช่นกัน หลังจากออกไปแล้ว ถึงแม้ว่าภายนอกจะมีทรายปลิวว่อนไปหมดก็ตาม แต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีความรู้สึกอึดอัดเหมือนอยู่ในเขตหวงห้าม นี่จึงทำให้หานลี่รู้สึกผ่อนคลายลง แผ่จิตสัมผัสออกไปรอบๆ คิดจะแยกแยะทิศทางและเดินทางต่อ แต่ในตอนนั้นเอง หานลี่พลันหน้าเปลี่ยนสี ดวงตาคู่นั้นหี่ลง จ้องไปที่ทรายสีเหลืองจุดหนึ่ง พลันลอยอยู่บนอากาศไม่ขยับเขยื้อน เวลานี้ลูกตาดำของเขาเปล่งแสงสีฟ้าสว่างวาบ ดูแปลกประหลาดเล็กน้อย ใบหน้าสงบนิ่งและราบเรียบ ดูไม่ออกว่ากำลังคิดอะไรอยู่
สหายหัน เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ จังหวะนี้ หนานลงโหที่ตามมาจากด้านหลัง เห็นหานลี่จ้องนิ่งไม่ขยับ ก็แผ่จิตสัมผัสออกไปทางนั้นเช่นกัน ด้วยความตกตะลึงระคนสงสัย แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร จึงอดถามด้วยความแปลกใจมิได้ ไม่มีอะไร ข้าแค่กำลังคิดว่าทางนั้นน่าจะเป็นทางที่เราควรไป หานลี่หันหน้ากลับมา เอ่ยด้วยสีหน้าปกติ ในพายุสายบัดซบเหล่านั้นใช้จิตสัมผัสได้ไม่สะดวกนัก อาศัยแค่ตาเปล่าจะมองเห็นอะไร ข้ามีสมบัติวิเศษอย่างถาดกำหนดดวงดาวอยู่ น่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์นี้ หนานลงโหเผยสีหน้าไม่คิดเช่นนั้นออกมาขณะเอ่ย จากนั้นพลันใช้มือหนึ่งควานหาไปตรงเอว ควักถาดหยกกลมๆสีแดงอ่อนออกมา หนานลงโหถือสมบัติชิ้นนั้นเอาไว้ มือหนึ่งก็ร่ายคาถา เสียงร่ายอาคมดังออกมา นิ้วทั้งห้าที่ร่ายคาถากางออก ลำแสงสีทองสายหนึ่งพุ่งออกมาจากฝ่ามือปะทะเข้ากับอักขระที่โคจรอยู่บนถาดอย่างพอดิบพอดี ลำแสงสีทองและแดงสองสีเปล่งแสงออกมาจากถาด หานลี่พลันใจเต้นระรัว เหลือบมองสมบัติชิ้นนั้นสองครั้ง ผลลัพธ์คือเห็นดวงดาวสีทองปรากฏขึ้นบนถาด เป็นลวดลายที่ประหลาด คาดไม่ถึงว่าจะแฝงไว้ด้วยปรากฏการณ์ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า มหัศจรรย์เป็นอย่างมาก หานลี่มองจนใจลอย ชายชราชุดขาวและพวกเองก็ล้อมวงเข้ามาด้วยใบหน้าอยากรู้อยากเห็นด้วยเช่นกัน หนานลงโหไม่ได้ถามและไม่ได้ยินสิ่งนี้ แค่จ้องเขม็งไปยังลวดลอยบนถาดนิ่ง หลังจากผ่านไปชั่วครู่ก็พลิกฝ่ามือ สมบัติในมือสลายหายไป ปากก็เอ่ยอย่างสั้นกระชับว่า ตามเข้ามา เอ่ยจบหนานลงโหก็กลายเป็นลำแสงสีทองกลุ่มหนึ่งเหาะออกไป ฮูหยินชรา ผู้บำเพ็ญเพียรใบหน้าเย็นชาและพวกตามเขาไปติดๆโดยไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเชื่อมั่นในผู้บำเพ็ญเพียรระดับกอกำเนิดขั้นกลางผู้นี้เป็นอย่างมาก ร่างของหวังเทียนกูมีลำแสงสีดำสว่างวาบห่อหุ้มหวังฉานและเหยียนหรูเหยียนเอาไว้อีกครั้งและเหาะตามไป ทว่าเมื่อบินผ่านหานลี่อาวุโสของสำนักวิญญาณผู้นี้พันมองปราดมาหาเขาแวบหนึ่งหลังจากนั้นก็เฉียดผ่านข้างกายของหานลี่ไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หานลี่หยักมุมปากขึ้นเล็กน้อย มองกลับไปด้วยท่าทีเหมือนจะยิ้ม แต่ก็ไม่ยิ้ม เห็นหวังฉานก้มศีรษะอยู่ในลำแสงสีดำมิกล้ามองมาทางนี้แม้แต่แวบเดียว ท่าทางใสซื่อเป็นพิเศษ กลับเป็นสตรีที่งดงามเยี่ยนหรูเยียนผู้นั้น ที่เลื่อนสายตาสดใส และสงบนิ่งมาบนร่างของหานลี่ชั่วครู่ แล้วค่อยหันหน้ากลับไป หานลี่เห็นว่าตนเองรั้งท้ายอยู่ด้านหลังเพียงลำพัง กลับแย้มยิ้มอย่างไม่ใส่ใจ ลำแสงสีเขียวบนร่างสว่างวาบ และบินออกมาจากตรงนั้น ทว่าก่อนที่จะบินออกไป เขาก็มองไปในทิศทางเดิมก่อนจะออกไปตามจิตสัมผัส ใบหน้าฉายแววประหลาดแวบไปบ้าง จู่ๆก็พุ่งแหวกอากาศออกไปพร้อมกับหัวเราะอย่างเย็นชา ชั่วพริบตา ร่างของหานลี่ก็สลายหายไปท่ามกลางพายุทราย ที่ตรงนั้นเปลี่ยนเป็นเงียบสงัดทันที แต่หลังจากผ่านไปอีกชั่วครู่ ตรงตำแหน่งที่หานลี่เคยจ้องมอง พลันเปล่งลำแสงสีเหลืองจ้าออกมา รูสีดำขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นอย่างไม่มีเค้าลาง และอสูรแมลงที่เปล่งลำแสงสีดำสนิทตัวหนึ่ง ก็คลานออกมา อสูรแมลงตัวนี้ตัวใหญ่มากจนน่าตกใจ ยาวหกจั้ง กว้างสี่จั้ง ร่างกายเป็นรูปไข่ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ อสูรแมลงที่มีเขาสามเขาบนหัวนั้น นอกจากจะมีดวงตาสีเหลืองอึมครึมสิบกว่าดวงแล้ว ยังมีหนวดยาวบางหลายเส้น และเขี้ยวแหลมคมที่ใหญ่มากคู่หนึ่ง บนตัวมันมีลำแสงที่เย็นเยียบเปล่งประกายวิบวับ น่ากลัวเป็นอย่างมาก ด้านหลังของมันมีปีกบางๆที่โปร่งใสอยู่สี่ปีก กำลังกระพือไปมาเบาๆไม่หยุด และบนหลังของอสูรแมลงที่น่ากลัวนี้ ก็มีเงาร่างคนสามคนที่สูงเตี้ยแตกต่างกันไปยืนอยู่ คนหนึ่งมีลำแสงสีขาวสว่างจ้า ห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ ทำให้ผู้คนไม่กล้ามองไปตรงๆ อีกคนหนึ่งมีหมอกสีเขียวมรกตแปลกๆห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ ราวกับไม่มีร่างกาย คนสุดท้ายมีประจุไฟฟ้าสีฟ้าอ่อนโคจรไปมาไม่หยุด ราวกับเทพอัศนีตกสวรรค์อย่างไรอย่างนั้น ปรมาจารย์ใหญ่จะปล่อยพวกเขาไปเช่นนี้หรือ มันไม่ค่อยดีมากระมัง เงาร่างของผู้ที่มีลำแสงสีขาวห่อหุ้มร่างกาย มองหาลี่และพวกหายไปจึงเอ่ยปากถามขึ้น ในประโยคแฝงความกังวลใจเอาไว้
เฮ้อ ไม่ปล่อยพวกเขาไป อาศัยแค่เขตอาคมลวงตาจะกักพวกเขาเอาไว้ได้ อย่าลืม คนพวกนี้ส่วนใหญ่ล้วนอยู่ในระดับก่อกำเนิด อยู่ในระดับเดียวกันกับข้า ถึงแม้ว่าคนที่อ่อนแอที่สุดสองคนนั้น ก็เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นปลาย อาศัยแค่ชนเผ่าทรายเหลืองอย่างพวกเรา จะกักอีกฝ่ายเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อ เงาร่างของในหมอกสีเขียวส่งเสียงเฮ้อออกมาอย่างเย็นชา เอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบด้วยท่าทีไม่สบอารมณ์ แต่จะอธิบายกับชนเผ่าวายุสวรรค์ของปรมาจารย์มู่อย่างไร เขาส่งจดหมายมาเองว่าให้พวกเราพยายามกักผู้บำเพ็ญเพียรกลุ่มนี้เอาไว้ เวลานี้ชนเผ่าที่เป็นกองหน้าล้วนให้เขาออกสำข้างเป็นการชั่วคราว และปรมาจารย์มู่ก็ไปติดต่อปรมาจารย์ของชนเผ่าอื่นๆแล้ว เช่นนั้นหากเราปักยุทธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าธงธุลีมารสามสิบหกด้ามจะดีกว่ากระมัง ถึงแม้ว่าจะไม่อาจทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดพวกนี้บาดเจ็บ แต่การกักอีกฝ่ายเอาไว้ชั่วครู่ก็น่าจะทำได้ เงาร่างของผู้ที่มีลำแสงสีขาวยังคงเอ่ยแนะนำอย่างไม่ยอมปล่อยไป เหลวไหล ธงธุลีมารสามสิบหกด้ามจะเอามาใช้ตามอำเภอใจได้อย่างไร บรรพชนชนเผ่าไซเหลืองของพวกเราสั่งสอนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วหากไม่ถึงคราที่ชนเผ่าต้องสูญสิ้นห้ามเอาธงศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นมาใช้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นจากความสามารถของผู้บำเพ็ญเพียรพวกนี้ ถึงแม้ว่าจะกักพวกเขาเอาไว้ได้ชั่วครู่จริงๆแต่หากพบกับการแว้งกัดและธงเสียหายไปหลายด้ามแล้วก็พวกเราจะรับผิดชอบอย่างไรไม่มียุทธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าพวกเราจะเอาอะไรมาดุลอำนาจกับพันธมิตรสิบชนเผ่าใหญ่ อาจจะถูกแม้กระทั่งชนเผ่าเล็กๆดูถูก ต่อให้เกิดการล้มล้างชนเผ่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เงาร่างของคนในหมอกสีเขียวเอ่ยตักเตือนด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างไม่เกรงใจเลยสักนิด ศิษย์บุมบามขอบพระคุณท่านปรมาจารย์ใหญ่ที่เตือนขอรับ นักรบอาคมในลำแสงสีขาวเอ่ยขอโทษอย่างต่อเนื่องพร้อมกับเม็ดเหงื่อที่ผุดขึ้นมาบนใบหน้า
เห็นแก่ที่เจ้าเพิ่งจะกลายเป็นปรมาจารย์ได้ไม่นาน ช่างมันเถิด แต่ห้ามมีครั้งหน้าอีก อย่างไรเสียพวกเราก็ไม่ได้ไม่ลงมือ แค่คนพวกนี้มีความสามารถไร้กาจนัก จึงมิอาจกักอีกฝ่ายเอาไว้ได้ แผนการที่แท้จริงของปรมาจารย์มู่ผู้นั้นคือ ให้พวกเราชนเผ่าทรายเหลืองออกหน้าช่วยพวกเขากักศัตรู หลังจากที่ทั้งสองบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายแล้ว เขาก็จะมาเอาเปรียบพร้อมกับผู้อื่น คุณงามความดีและศีลสองความส่วนใหญ่ก็จะต้องมอบให้เขา ยิ่งไปกว่านั้น ชนเผ่าวายุสวรรค์เองก็มีสมบัติของชนเผ่าเช่นกัน เหตุใดพวกเขาถึงไม่เอาออกมากักศัตรูกันล่ะ เขาว่าเขามีเจตนาไม่ดี ถือโอกาสนี้แก้แค้นพวกเราเผ่าทรายเหลือง ปรมาจารย์ใหญ่ในหมอกสีเขียว เอ่ยอย่างเย็นชา ดูเหมือนว่าจะมีความประทับใจต่อปรมาจารย์มู่ไม่ดีนัก เกรงว่าปรมาจารย์มู่ผู้นี้จะมีแผนการจริงๆ ถึงอย่างไรเสียพวกเราสองเผ่าก็ไม่สามัคคีกันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้พวกเราแค่ร่วมมือกัน นั่นไม่ได้หมายถึงอยู่ใต้เขาจริงๆ เรื่องที่ต้องช่วยเหลือคนอื่น โดยต้องสูญเสียกำลังเช่นนี้ ไม่จำเป็นต้องจัดการอย่างจริงจัง ยิ่งไปกว่านั้น จากความเร็วที่น่าตกตะลึงของสมบัติอาคม รถวายุเคลื่อนของเผ่าวายุสวรรค์เอง ก็ไม่จำเป็นต้องไล่ตามไปคนพวกนี้ ฮะ ถึงเวลานั้นใครจะแพ้ ใครจะชนะก็พูดยากแล้ว ทว่าขอแค่พวกเขาดึงกำลังหลักของคนพวกนี้ไปได้ ก็มีโอกาสที่ชนะมากแล้ว นักรบอาคม มู่หลานที่มีประจุไฟฟ้าพัวพันอยู่บนร่าง เอ่ยปากวิเคราะห์ด้วยความเยือกเย็น ถึงแม้ว่ารถวายุเคลื่อนจะมีความเร็วที่น่าตกตะลึง แต่ต้องรวมตัวกันครบจำนวนคนถึงจะออกเดินทางได้ เกรงว่าคงมาไม่ทัน ปรมาจารย์ใหญ่ในหมอกสีเขียว เอ่ยอย่างไม่เห็นด้วย
ทันไม่ทัน ผู้บำเพ็ญเพียรพวกนั้นก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรต่อพวกเรามากนัก สิ่งที่ข้าสงสัยก็คือ ชายหนุ่มที่ทลายเขตอาคมออกมาคนแรกนั้น ดูเหมือนจะพบว่าพวกเราแอบอยู่ในโพรงสุเมรุ แปลกจริงๆ แมลงสุเมรุของข้าตัวนี้เป็นหนึ่งในแมลงมหัศจรรย์ที่มีชื่อเสียงในอดีตกาล ถึงแม้ว่าพลังรบจะไม่สูงนัก แต่เชี่ยวชาญในการฉีกห้วงเวลาโดยกำเนิด เชี่ยวชาญในการอำพรางกายที่เดิมมากที่สุด ถึงแม้ว่าจะเป็นเพราะมันยังเด็ก เวลาในการฉีกห้วงเวลาจะมีอยู่อย่างจำกัด แต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางสองคนของอีกฝ่าย ยังไม่พบการดำรงอยู่ของโพรงสุเมรุ ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้นคนหนึ่งกลับสัมผัสได้ ดูแล้วชายหนุ่มผู้นั้นคงไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ฝึกฝน เคล็ดวิชาลับที่พิเศษอะไรมา ก็ต้องมีสมบัติการตรวจสอบที่ร้ายกาจอย่างสุดๆ ปรมาจารย์ใหญ่ผู้นี้ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ ก็เอ่ยพึมพำกับตนเอง แต่ใบหน้ายังคงเหลือร่องรอยความตกตะลึงรักคนสงสัยอยู่